Raging Gun แปลว่าปืนคลั่ง Heavy Strike แปลว่าการโจมตีอย่างหนัก Tactical Skill ทักษะทางยุทธวิธี Executioner เพชฌฆาตผู้ทำหน้าที่ประหารชีวิต True Hitman แปลว่านักฆ่าที่แท้จริง Rampage Wolf หมาป่าอาละวาด Master of Chaos เจ้าแห่งความโกลาหล Valiant แปลว่ากล้าหาญ องอาจ Tower of Darkness หอคอยแห่งความมืด Sidewinder งูหางกระดิ่ง Sidewinder Big Boss หัวหน้าใหญ่ Red Shadow แปลว่าเงาแดง Golden Star ดาวสีทอง Killer Number Nine นักฆ่าหมายเลขเก้า Scream of Pain เสียงกรีดร้องด้วยความเจ็บปวด Evil Yakuza ยากุซ่าชั่วร้าย Sniper Assassin นักฆ่าสไนเปอร์ X Wonder แปลว่าอัศจรรย์ ใส่ตัว X ไว้ประดับเฉยๆนะครับ Black Cat แปลว่าแมวดำ Green Acid กรดสีเขียว Defy Gravity ท้าทายแรงโน้มถ่วง Deep Impact Deep แปลว่าลึก Impact แปลว่าการกระทบหรือการปะทะ Ripper หมายถึงคนหรือสิ่งของที่ทำให้ฉีกขาด และยังหมายถึงผู้ฆ่า ผู้ฉีกอีกด้วยครับ คำสุดท้ายคือ Headman คำนี้ใช้เรียกเพชฌฆาตซึ่งมีหน้าที่ตัดหัวนักโทษครับ